โอเคครับ หลังจากที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนธีมของโปรแกรมแบบนี้ได้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำการเปลี่ยนสีหรือ Color Scheme ของโปรแกรมกันบ้างนะครับ โดยการเลือกรายการจาก Combo Box Control แบบนี้นะครับ รายการที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ ก็เกิดจากตอนที่เราทำการออกแบบฟอร์มนั่นเองนะครับ โดยเริ่มต้นจากสี Indigo เป็นรายการแรกนะครับ ไปจบที่สี Blue แบบนี้นะครับ ตัวรายการแรกนะครับ ถ้าเป็นพวก Combo Box นะครับ เขาจะเริ่มจาก Index 0 นะครับผมนะ รายการตัวต่อไปก็จะเป็น 1 แบบนี้เป็นต้นนะครับผมนะ ทีนี้นะครับ ผมได้เตรียมชุดสีไว้ให้แล้วนะครับ โดยให้เราไปดาวน์โหลด text file เข้ามานะครับ ซึ่งจะอยู่ในส่วนของ resource file เนาะในแต่ละ lecture นะครับ เหตุผลก็คือเราได้ทำการเรียนรู้พื้นฐานการเปลี่ยนสีไปแล้วนะ จากเลคเชอร์ที่ผ่านมา ดังนั้นใน เลคเชอร์นี้เราก็จะใช้สีสำเร็จรูปที่ผมได้เตรียมไว้ให้เลยเนาะเพื่อความรวดเร็วนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็ให้ เปิดโปรเจกต์เดิมของเราขึ้นมาเลยนะตัวนี้ การเปลี่ยนสีนะครับเราจะอาศัยเหตุการณ์ selected index change ของตัว combo box control นะครับ ซึ่งก็จะทำงานคล้ายๆกันกับตัว switch control นะครับ ก็ให้เราดับเบิลคลิกไปที่ combo box ของเรานะครับ ในที่นี้ชื่อ color combo box การทำงานกับ event หรือเหตุการณ์ selected index change นะครับ เราก็จะมา ตัดสินจากรายการที่เลือกนั่นเองนะว่าเราเลือกรายการไหน ถ้าเป็นรายการแรกนะครับ index ก็จะเป็น0เนาะ ดังนั้น เราก็จะมาใช้ตรง index ของ combo box นะครับ เป็นตัวตัดสินว่าจะเป็นสีอะไรเนาะ โดยเริ่มรายการแรกเป็น index 0เนาะ ก็สามารถที่จะใช้ if else else if ก็ได้นะครับ หรือในที่นี้จะใช้ตัว select case แทนนะครับ เพื่อความง่ายเนาะ ก็ตรงนี้ก็แล้วแต่ความชอบของเราด้วยนะครับ ผมใช้ select case แทนแล้วกันเนาะ ก็ให้เราพิมพ์ไปเลย select case นะครับ จากนั้นจะตัดสินจากตัว selected index ของ combo box นะครับ ก็พิมพ์ไปเลย color combo box dot selected index ตัวนี้นะครับผม index จะเริ่มจาก 0 ใช่ไหมครับ รายการแรก ดังนั้นเราก็พิมพ์คำว่า case 0 แบบนี้นะครับ enter ลงมาเนาะ มีกี่เคสนะครับ เรามี 0 1 2 3 4 5 6 นะครับ 7 สี แต่ index เริ่มจาก 0 ก็จะเป็น 6 เนาะ เราก็พิมพ์ตรงนี้ไว้เลย case 0 copy มาเนาะ เปลี่ยนเป็น case 1 case 2 case 3 case 4 case 5 case 6 ประมาณนี้เนาะ เปลี่ยนไปจนครบนะครับ 1 แบบนี้ เคส0หมายถึงมีการเลือก รายการแรกนะครับให้ทำอะไรเราก็ให้เปลี่ยนสีเป็น สี indigo นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมไม่แนะนำให้ทำการเปลี่ยนลำดับนะครับผมเพราะว่ารายการใน Combo Box นะจะตรงกันกับรายการตรงนี้นะเริ่มจาก Indigo Blue Gray ไปจนถึง สี Blue นั่นเองเนาะ ถ้าเป็น Index 0 ก็คือรายการแรกนะครับ Copy ชุดสีมา ทั้งบรรทัดแบบนี้นะทั้งชุดแบบนี้ แล้วก็มาวางในส่วนของเคส0นะครับแบบนี้เนาะ ทำแบบนี้ไปจนครบนะครับ ต่อไปสี blue gray copy ลงมาตรงเคส1นะครับ ต่อไปสี cyan นะครับก็มาตรงเคส2สี green สีเขียวมาตรงเคส3ตัวนี้ก็จะล้นโค้ดนิดนึงเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับเลื่อนเอาแบบนี้นะ ต่อไป ตัว teal เนาะ teal ก็จะมาเคส4ต่อไป สีชมพูนะครับ ก็มาเคส5เคส6นี่อาจจะเป็นเคส else ก็ได้นะ แบบนี้ นี่ผมยกตัวอย่างให้ดูนะเราจะใช้แบบไหนก็แล้วแต่นะ ทำแบบนี้แต่ผมจะชอบใช้แบบนี้นะ6ไปเลยเนาะ ตัวสุดท้ายจะเข้าเคส else อยู่แล้วก็แล้วแต่เราเลือกนะตอนนี้นะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ การเปลี่ยนธีมก็ดีการเปลี่ยนชุดสีแบบนี้ก็ดีนะครับ ถ้าจะให้เขาทำงาน ตรงตามที่เราต้องการเนี่ยให้ทำการ refresh UI ด้วยเนาะใช้ invalidate ก็ได้ หรือใช้ตัว refresh ก็ได้นะครับเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งที่มัน work นะครับ ในที่นี้ก็จะทดสอบจากการใช้งานคำสั่ง invalidate ก่อนโดยจะ comment code ในส่วนของ refresh เอาไว้แบบนี้นะครับ